อ่าสวัสดีครับอ่าวิดีโอนี้เป็นอ่าวิดีโอของบริษัท SMC Group อ่าในการแก้ไขปัญหาสินค้า AVTECH นะครับ อาการอ่าคือค้าง H สองหกสี่ และก็อ่าการตั้งค่า Config อ่าแล้วค่าเปลี่ยน นะฮะคือเราจะสอนวิธีการอ่าโหลดอ่าเฟิร์มแวร์ออกมาแก้ไข นะฮะวิธีการจะมีดังนี้ นะฮะ อ่าวิธีการแรกนะครับ ให้เราตรวจสอบ ดี วี อาร์ หรือ เอ็น วี อาร์ ของเราก่อนนะฮะก็คือจะมี A B C D และก็โหมด E นะฮะวิธีการนะครับ เราจะต้องเข้ามาตรวจเช็คอ่าว่าสินค้าอ่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ตอนนี้เป็นรุ่นไหนนะเราจะเช็คได้จากนะครับลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะฮะลิงก์ นะฮะ อ่าวิธีอ่าวิธีการโหลดนะครับ ก็คือให้เรากดอ่ากดที่ดำเนินการต่อ นะครับ แล้วจะขึ้นหน้าอ่า หน้านี้ขึ้นมานะครับ
ตัวนี้เป็นรุ่น ดี จี หนึ่งศูนย์ศูนย์หก เอ นะครับ คือให้ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ ที่อยู่ในกลุ่มของ Final Secure Firmware นะครับ อยู่ที่เวอร์ชัน หนึ่งศูนย์สามแปด วี ชี้ไปเสร็จแล้วจะขึ้นให้กดดาวน์โหลดนะครับ เป็นลิงก์ ก็จะลงมาอยู่ข้างล่างนี้ ตัวนี้คือเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ จะได้ ตัวไฟล์แบบนี้ออกมา เป็นไฟล์ WinZip นะครับ ตัวนี้คลิกขวาแล้วก็กด extract here จะได้แฟ้มออกมาครับ แล้วก็ตัวนี้แฟลชไดรฟ์ แฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวนี้ให้ format เป็น แฟลชสามสิบสอง นะครับ วิธีการ format ก็คือคลิกขวากด format กด start ได้เลยนะครับสำหรับแฟลชไดรฟ์ที่จะเอามาอัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ ตัวนี้เป็นแฟลชไดรฟ์ว่างเปล่านะครับ ก็คือไฟล์ที่เราแตกมาเสร็จแล้ว ลากเข้าไปในแฟลชไดรฟ์ได้เลยครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการเตรียมแฟลชไดรฟ์เพื่ออัปเกรดเฟิร์มแวร์สำหรับกู้ตัว ดี วี อาร์ แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง ดี จี หนึ่งศูนย์ศูนย์หก เอ นะครับ วิธีการก็คือ ถอดสายแลนออก ถอดฮาร์ดดิสก์ออกนะครับ แล้วก็ ถอดปลั๊ก power ออกด้วยนะครับ ตอนนี้คือเหลือแต่ เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่าเป็นพอร์ต วี จี เอ นะครับ แล้วก็ เป็น ยู เอส บี ยู เอส บี mouse ตัวนี้ต้องเสียบด้วยนะ แล้วก็มีเป็น ยู เอส บี ยู เอส บี Flash Drive นะครับ ตัวนี้ อ่า ยู เอส บี Flash Drive ตัวนี้ก็คือจะเสียบเข้าที่หน้าเครื่องนะครับ
ทั่วไป
ที่เมื่อกี้เราทำการ เอาไฟล์ใส่เข้าไปใน Flash Drive แล้ว ทีนี้จะเป็นการรีเซ็ตบอร์ดนะครับ ของตัวรุ่น หนึ่งศูนย์ศูนย์หก เอ นะครับ ตำแหน่งจะอยู่ตรง ที พี สี่ ที พี ห้า นะครับ ตอนนี้
ตรงนี้ชี้ก่อน
ไฟอย่าเพิ่งเสียบนะครับ ก็คือไฟอย่าเพิ่งเสียบตอนนี้ ลัดวงจรก่อนครับ
ที พี สี่ และ ที พี ห้าอ่า
ที พี สี่ ที พี ห้า นะครับ
อ่าแล้วก็จิ้มเลย
คือหาแหนบจิ้มนะครับ รัดสองขั้วนี้ ครับผม
อืม
รัดเสร็จแล้วก็ค่อยเสียบไฟ
อ่ะ กล้องไหนวะเนี่ย
เสียบไฟอยู่ตรงนี้ฮะ ลงไปอีกครับ อืม โอเค ครับผม เสียบไฟแล้วก็ยังค้างไว้อยู่นะครับ
ดูที่หน้าจอ อืม อ่า ขึ้นแล้ว
ตอนนี้คือแปลว่าสำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็สามารถปล่อยแหนบได้แล้วครับผม
เจอไฟ
ก็คือตอนนี้รอการกู้คืนนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้
เดี๋ยว
ครับเมื่อเข้าสู่หน้านี้นะครับ กด skip นะครับ แล้วก็ล็อกอินแอดมินเข้าไปก่อนนะครับ กด Don't Remind นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ System นะครับ
System Info
ไปที่ System Info นะครับ ตัวนี้คือสังเกตว่าเลขเวอร์ชันตัวนี้จะถูกเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ
เดี๋ยวอัพซ้ำอีกรอบ
แต่ว่าตัวนี้คือจะต้องอัพซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือแฟลชไดรฟ์ยังคงเสียบอยู่นะครับ ก็คืออยู่ตรง Tools นะครับ แล้วกดอัปเกรด
กด
กด No เลยครับผม
no
ก็คือไม่ไม่เซฟการตั้งค่าอะไรเลย หลังจากการอัปเกรดเสร็จแล้วตัวนี้คือแนะนำว่าให้เปลี่ยนรหัสผ่านของตัวเครื่องบันทึกด้วยนะครับ วิธีเปลี่ยนรหัสผ่านของ AVTECH นะครับ ให้ล็อกอินแอดมินเข้ามาก่อนนะครับ มาคลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่ System นะครับ แล้วก็เลือกที่ Admin นะครับ แล้วก็กด Edit ครับ ตัวนี้คือเป็น Password ใหม่ที่ลูกค้าสามารถตั้งได้เลย ตัวนี้สมมุติว่าผมจะตั้งให้เป็น A สี่ตัวละกัน Password ทั้งสองบรรทัดตัวนี้จะต้องเหมือนกันนะครับ เป็น Password บรรทัดแรก แล้วก็ Password บรรทัดที่สองก็คือเป็นการ Confirm นะครับ กด Save ได้เลย ตัวนี้คือเวลาตอนล็อกอินครั้งหน้านะครับ ก็จะต้องใส่เป็น A สี่ตัวละที่ผมตั้งใหม่ ตัวนี้คือเพื่อความปลอดภัยของ ดี วี อาร์ นะครับสำหรับ ดี วี อาร์ ที่อัปเกรดเสร็จแล้วมีเสียงดังอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นเสียงดังของฮาร์ดดิสก์นะครับ ว่าเราไม่ได้ใส่ฮาร์ดดิสก์ก็คือเป็นเสียงแจ้งเตือนว่าไม่ได้ใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวนี้คือวิธีการแก้ไขถ้าเกิดว่าไม่ต้องการก็คือกด Advanced Config นะครับ แล้วก็ไปที่ Alert นะครับ ตัวนี้อันล่างนะครับ Hard Disk Fail Buzzer นะครับ ตัวนี้ปิดได้ เมื่อปิดเสร็จแล้วจะไม่มีเสียงแจ้งเตือนไม่ใส่ฮาร์ดดิสก์หรือฮาร์ดดิสก์ถูกถอดออกนะครับ ประมาณนี้ครับ